สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกันคือเก่าเข้าคือพี่น้องทางช่องวารินพาแซบ channel ฝากกับฝากด้วยนะครับพี่น้องฝากกด subscribe กดติดใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเด้อพี่น้องเด้อเอามาในแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าหนึ่งปลาพี่น้อง ได้ได้ผักหนามมาพี่น้อง ผักหนามมาก็เลย ตำแจ่วปลาแดกหนึ่งปลาพี่น้องหนึ่งปลานิล แซ่บๆลวกงอคาน้ำ ข้าวเหนียว อัดมาเต็มติ๊บพี่น้องเอาขออนุญาตไปข้างใต้พี่น้อง มาหาผ้าขาวผ้าน้ำมากินไปแซ่บๆนำกันพี่น้องมา ทางหลังกับงัวควาย อากาศร้อนจัดเลยพี่น้องเบิ่ง มานั่งเขาห่มอยู่น้ำข้นพี่ มาพี่น้องมานำ แซ่บๆน้ำผมรดมื้อนี้ เอาครับไม่ไงฝากพี่ตอนน้องกันนะ เบิ่งพี่น้อง อืม คักๆพี่น้องครับ อืมปรุงหนึ่งตำ รบกวนแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแก้วพี่น้องคุยเอาเลยแก้วกันเลย อืมเฮ้ย โอ้คักพี่น้อง หนึ่งปลาตำแจ่วกับลวกผักหนาม นอคาหรือบาน โอ้ สุดยอดพี่น้องครับ บรรยากาศ <coughs> อบเอาพี่น้องโอ้ฮ้อนคักช่วงนี้ ใกล้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์พี่น้องบรรยากาศนี่บ่สุดยอดเลย สี่สิบ สี่สิบเอ็ดองศาสุดยอด แห่งความร้อน เว้ยหน่อยผมพี่น้องนอนกดลงงองอยู่ แต่แม่นคนกำลังเป็นตาสั่ง ก้างพี่น้องก้าง ตัวแก้วเน้นๆเลยพี่น้อง ผมก่อนนะ ปีนบับ คักกว่านะพี่น้อง รบกวนแล้ว โอ้ รบกวนแล้วพี่น้องฝูงบินต่ำขอโทษขออภัยหลายๆ คักคักพี่น้องครับ หนึ่งปลาลวกผักตำแจ่วเข้ากันครับ ผักหนามนี่เข้ากันพี่น้อง โอ้ คักคักพี่น้องคัก หนึ่งปลา ลวกผักหนามลวก นอคาตำแจ่วพี่น้องแจ่วปลาร้า ใส่บักเขือเทศ โอ้เข้ากันสุดยอดแซ่บพี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บข้าวเหนียวอัดมาเกียบมันบกลงเครื่องติบเลยพี่น้อง อัดเอาอัดเอาครับแม่ไง สุดยอด กินกับบรรยากาศอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องใต้ห่มสำสาไงจักคนจักควายสิตายพี่น้องบรรยากาศมันร้อนหลาย ใกล้สิเข้าสู่ฤดูกาลสงกรานต์แล้วโอ้ เทศกาลสงกรานต์แล้ว สุดยอดแห่งความร้อนพี่น้องสี่สิบองศาสี่สิบเอ็ดองศา หังว่า งัวควายก็จักกินหญ้าได้บ่ได้พี่น้องร้อนหลายมีแต่นอนกับนั่น มานอนอยู่ในห่มนำคนพี่น้อง เอาท้ายคลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นภาพหรือว่าจานใดที่เฮ็ดลงไปบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ